สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทั้งวันทั้งคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมายตาคือ ทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนก่อนโลกก่อนไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้ป้าแหม่มที่เป็นที่รักของเราสุขภาพแข็งแรงเจริญในหน้าที่การงานมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้พี่แหม่มมีลูกชายที่ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอให้ลูกชายพี่แหม่มประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ
ขอให้มีลูกสะใภ้ที่น่ารักแบบพวกเราค่ะ
ขอให้พี่แหม่มขอให้หนูเป็นลูกสะใภ้พี่แหม่ม สวยๆค่ะ
พี่แหม่มเป่าไว้ก่อน
ขอให้หนูได้เป็นลูกสะใภ้พี่แหม่มนะคะ
ขอให้พี่แหม่มเป่าเค้กก่อน
สดใสสวยยิ้มทุกวันเลยนะ ขอให้แบบมีกำลังใจในการทำดียิ่งขึ้นไปค่ะ
พี่ไก่ว่าไงคะพี่ไก่พี่ไก่
ขอให้ได้
ค่ะยังไม่ได้
ค่ะ
เชิญพี่แหม่มเป่าเทียนและได้ตัดเค้กแจกเพื่อนๆเลยค่ะเป่าเค้กแล้วตัดเทียนเลยค่ะเป่าเค้กแล้วตัดเทียนเลยค่ะเป่าเป่าเค้ก
อ่า
Make a wish Make a wish Make a wish
Make a wish
ไม่
แม่วิสเนี่ย
เรากินเลยใช่ไหม
สวัสดีครับแหม ก็ต้องตัดเค้ก
ไม่ไม่เอาออกจากกล่องเลยครับ
เราไม่มีเราไม่มีมีดเข้ามาเหรอออกจากกล่องก่อนไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ขอให้พี่แหม่มมีความสุขในวัย สิบแปด นะคะ
ขอเพลงเสกไหม
เอาส่งส่งเค้กหน่อย
สิบสี่ครั้งไม่ใช่เหรอ
แปดไป
แปด
เปลี่ยนสิวะ
สิบสี่มัน
เอามันเอากล่อง
สิบสี่มันแก่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปด
ไม่รู้เลยครับเนี่ย
สิบแปด
นะ
ขอแสดงความดีใจที่พี่แหม่มมีอายุ ยี่สิบ เป็นของตัวเองสักที บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ
เมื่อกี้ สิบแปด ตอนนี้ ยี่สิบ แล้วค่ะ
ว่านมารู้เมื่อกี้มันซื้อที่เคาน์เตอร์ฉันเหนื่อยแล้ว
โอ้น่ากิน
ฉันไปเอามาจากเคาน์เตอร์
เป็นเป็นไอติมเหรอ
นี่เราเดินผ่านมามีเคาน์เตอร์บ้านเราต้องวาง
ทุกคนมองด้วยใจจดใจจ่อรูปนี้คุณจองเลยช็อกโกแลต จองนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอา
กินเชอรี่
ไปเชอรี่
ปุ๊กชอบ
มีสิบลูกเชอรี่ใครเชอรี่
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
เขาจะกินแต่เชอรี่ส่วนไอติมจะกิน
ช็อกโกแลต
ปุ๊กก็กินไอติม
ช็อกโกแลตไอศครีม
ปุ๊กปุ๊กเอาไปแล้วจะกินเชอรี่จะกินไอศครีมโอเค
เอาใครอาวุโส
ไปเปิดเพลงซิจะร้องแล้ว
อาวุโสเหรอจ๊ะ
เชอรี่
ใครอาวุโสสุดเลยนะ
ซีเล็ก
อมไปอมไปอันเนี้ยเป็นด้วยแต่ละคนมารับไอศครีม
หัวโจ๊กฉันอมก่อน
แจกแจกของไว้
เอาของที่อยากใจ
พี่ใครเลือก
ใครเลือกไม่ได้เลือก
นั่นแหละ
ใครเลือกเพลง
ไปนะครับ
ข้ามไป มีใครสั่งเนื้อมาเป้าอ่ะ
เขาสั่งเขาสั่งหมดเลยเนื้อหมูไก่
เฮ้ยไม่ใช่
มีเนื้ออ่าน้องเก่งร้องเป็นโอเค
ร้องไป
หมูไก่ปลา
ดอกอะไรไม่รับไม่นอนดอกไม่อ่อนบ้านค่ะ
อ๋อโบ
ที่จะไปใช้
ดอกไม้อะไร แล้วยังไงนอน ดอกนีออน
ไงสามคนนะคะ